สวัสดีครับพี่น้อง คนจนเกือกดินครับ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นถามมาว่า กล้วยตายพราย แก้จั่งใดเพิ่นว่า ก็ ตอบคอมเมนต์เพิ่นไปแล้วว่า มันแก้บ่ได้ครับ มันมีแต่วิธีป้องกันพี่น้อง มันต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เราปลูก เริ่มปลูก เริ่มแต่ต้นพันธุ์ไปพี่น้อง ปลูกง่ายๆแต่ว่าเราต้องเลือกต้นพันธุ์ที่มันบ่เป็นโรค เราต้องเบิ่งก่อนว่าต้นที่เราสิเอามาเฮ็ดพันธุ์น่ะมันมีโรคติด โรคบ่ มันสมบูรณ์ บ่ นะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่า สิแนะนำในคลิปไปเลย เพราะว่า อธิบายเพิ่นไปเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจมัน นะก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ไว้ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ก็เริ่มต้นจากการหาต้นพันธุ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นแรกสิอธิบายให้ฟัง ถ้าต้นพันธุ์บ่ดี มันก็เป็นโรค ที่เปรียบเทียบคือคนนี่ล่ะกล้วยกับคนคือกัน พ่อแม่เป็นอันเบาหวาน ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวาน 80% บ่ถึง100แต่ว่า 80% ที่จะเป็น มันก็เสี่ยงแม่นบ่ครับ เวลาเฮาสิเลือกต้นพันธุ์มันเสี่ยงแม่นบ่ล่ะครับ เสี่ยงไป 80% เฮาสิได้อยู่บ่ล่ะ 20% ไผสิไปเสี่ยงนะครับ หลังจากนั้น พื้นที่ครับ พื้นที่เฮาเป็นพื้นที่ หึมน้ำบ่ มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกบ่ มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะสอนอันในคลิปต่อไป ในการปลูกพื้นที่ที่ มันสิ อยากหึมๆแหน่จักหน่อย แต่ว่า หึมอยู่แต่ว่าน้ำบ่ได้ท่วมนะพี่น้องสิมีเทคนิคบอกอยู่ตัวนั้นว่า การปลูกสิปลูกแบบ ล้มต้นบ่ได้ปลูก บ่ขุด ปลูกกล้วยแบบบ่ขุดพี่น้อง อันตัวนี้อันทฤษฎีนี่ได้มาแบบบังเอิญ ก็เลยลองเฮ็ดก็เลยปล่อยเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดโอ้สุดยอดงาม ถ้ากล้วยผู้ใด เป็นแล้วนี่ให้โค่นถิ่มเด้อครับพี่น้อง ให้โค่นถิ่มขุดเหง้ามันทิ้งเลย เอาไปลงน้ำให้ปลากิน หรือว่าเอาไปไสก็ได้ อย่าเอาไว้ในพื้นที่ตรงนั้นเด้ เพราะว่าเนื้อเยื่อเขาก็มีเชื้อราตัวนี้อยู่ นะครับ เราขุดออกเลย นอนี่ อยู่นี่มันบ่มีต้นกล้วยตายพราย ก็เลยสมมุติว่าอันตัวนี้นี่ต้นนี้มันเป็นกล้วยตายพราย กล้วยตัวนี้ตัดเครือออกแล้วเพราะว่า มันเป็นกล้วยไข่ฝรั่งบ่มักพันธุ์มันนะ สิเอาออกสมมุติว่าต้นนี้มันตายพรายสิเฮ็ดให้เบิ่ง สิขุดออก ป้องกันในสวนเราบ่ให้มันแพร่กระจายไปหาหมู่นะครับ มาเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะบัดนี้ ทิ้งไปเลยครับ ออกแล้วมันสิเป็นหลุมจกโวกอยู่จั่งซี้ <laughs> มันขุดออกแล้วเอาไปถิ่มไสก็เอาไปถิ่มพี่น้องเอาไปถิ่มให้ปลากิน ปลาก็กินคือกันบ่ถ้าผู้ใดล้างทานนี่บ่มีปัญหามันสิมีนี่ขี้เถ้าตั้งแต่ดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายตั้งแต่น้อยๆเคยเห็นเพิ่นเอาใส่เหง้ากล้วยเพิ่นเอาใส่เฮ็ดได้ลองมาแล้วได้ผลนี่จังบอกพี่น้อง มันบ่มีทฤษฎีดอกเพราะว่าบ่ได้เรียนมาคือเพิ่นนะครับ ทดลองเองเฮ็ดเองเรียนรู้เองตัวใดมันได้ดีก็เอามาบอกนะครับบ่ทฤษฎีบ่มีโห้ยครับบัดนี้โห้ยอยากเอาดินกบขึ้นก็กบกบแล้วก็โห้ยอีกเทื่อหนึ่งครับแล้วล่ะครับบัดนี้ แล้วเราก็ไปเบิ่งกันว่า วิธีป้องกันบ่ให้มันเป็นเฮ็ดจั่งใดหลังจากเราปลูกไปแล้วต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเฉพาะหน้าฝนนะ ป้องกันไว้ดีที่สุดครับพี่น้องครับก็หลักสูตรเดียวกันครับรอบโคนมันนี่โดยเฉพาะที่เราขุดเราสิขุดไปเฮ็ดแนวแม่นบ่เฮ็ดพันธุ์นี่เราสิขยายพันธุ์เพิ่นเขาเนาะเราขุดออกไปมันสิเป็นหลุมจกโวกอยู่นี่พี่น้องหน้าฝนนั่นนี่ละสำคัญหลุมจกโวกอยู่นี่หน้าฝนน้ำมันสิมาขังอยู่นี่มันสิเฮ็ดให้เกิดเป็นโรคได้เด้พี่น้องเราต้องถมเอาดินเขาไปถมเขาคืนเด้เราขุดเป็นหลุมจกโวกลงนี่แล้วก็ทำการคือเก่าเฮานี่ห้อยลงไปหลายๆโลดบ่เป็นหยังครับพี่น้องห้อยรอบๆต้นไว้อย่างน้อยมันป้องกันได้ครับ แทบจะ 100% เลยพี่น้องง่ายๆครับ ต้นทุน0 บาทได้พี่น้องเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับง่ายๆครับ ครับผมก็เริ่มจากการหาต้นพันธุ์ก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็ การป้องกันบ่ให้ต้นที่มันเป็นน่ะลามไปหาต้นอื่นนะครับ ก็คือพี่น้องคือสิพอเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ คลิปมันยาวโพดมันก็อัปโหลดช้าครับ คือ ไอ้ช่องของผมนี่ช่องน้องใหม่ บ่ได้มีอุปกรณ์อิหยังไฮเทคมากมายนะ มีแต่โทรศัพท์มือถือไอ้ 3,900นี่แหละครับ พอได้ใช้ไปกับ ขอบคุณครับที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ มีความรู้หยังติสอนเบิด เอาเบิดเปลือกเลยพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดใส่เบิงปรับปรุงใส่เบิงนี่ ของเจ้าของนั่นล่ะครับสิหามันดีก็บอกต่อเพิ่นนำก็ได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คลิปหน้าสิพาไอ้ ปลูกกล้วยแบบบ่ได้ขุด เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพาไปเบิ่งครับฝากไว้ครับ สวัสดีครับ